สรุปข่าวเด่นจังหวัดนครพนมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครพนมในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชทานปริญญาบัตรประกอบด้วยปริญญาดุษฎีบัณฑิตจำนวน สี่ คน ปริญญามหาบัณฑิตจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ประกาศนียบัตรบัณฑิตจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน และปริญญาบัณฑิตจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้า คน จาก เจ็ด คณะ ห้า วิทยาลัย ในการนี้ทรงพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แด่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาดนตรีศึกษา และพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนมแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและมหาวิทยาลัย ณ หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยนครพนม จากนั้นช่วงบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและทรงยกฉัตรพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตและทรงเยี่ยมโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาณวัดสีชมพูอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมจัดกิจกรรมเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ากล่าวถวายราชสดุดีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นถือเป็นปฐมบทแห่งการปกครองท้องถิ่นไทยและเป็นการถือกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทยและเป็นรากฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่นจบจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี มีจำนวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งถือเป็นหน่วยของการบริหารราชการแผ่นดินที่ใกล้ชิดกับประชาชนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนมากที่สุดจังหวัดนครพนมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สอง มีนาคมเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการช่างรวมทั้งให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทยให้มีความเป็นมาตรฐานสากลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานประกอบพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่จังหวัดพิจารณาเห็นว่าเหมาะสมจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานประกอบพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายและเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ข้าราชการและลูกจ้างประจำสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดนครพนมรวม สิบเจ็ด รายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมจัดกิจกรรม Kick Off โครงการถวายการดูแลสุขภาพและพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์สามเณรแม่ชีและผู้นำทางศาสนาขับเคลื่อนการดำเนินงานถวายการดูแลสุขภาพและพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้ทักษะในการดูแลสุขภาพตามหลักพระธรรมวินัยและให้คำแนะนำดูแลพระสงฆ์ภายในวัดและชุมชนเป็นการส่งเสริมสุขภาวะให้กับพระสงฆ์สามเณรแม่ชีและผู้นำศาสนามณฑลทหารบกที่ สองหนึ่งศูนย์ เปิดโครงการราบรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด บูรณาการร่วมทุกภาคส่วน ระดมรถน้ำและความช่วยเหลือสู้ภัยแล้งนำรถน้ำลงพื้นที่แจกจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนจำนวน สองหมื่นแปดพัน ลิตร พื้นที่ตำบลกุรุคุและตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนมเพื่อเป็นการแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมจัดโครงการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติครูขอเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดสู่ชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนในสถานีตำรวจและหน่วยงานที่ตนสังกัดอีกทั้งยังเป็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความร่วมมือและความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนหมู่บ้านในการป้องกันแก้ไขและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจัดกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบเอ็ด ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดนครพนมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ด้านการส่งเสริมการออมภาคครัวเรือนและสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออมมีวินัยทางการเงินและการมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตอีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้คณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานและกิจกรรมเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์ร่วมกันสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครพนมจัดพิธีไถ่ชีวิตโคและมอบให้เกษตรกรยืมเลี้ยงเพื่อการผลิตลูกตามโครงการประชารัฐสานพลังพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคกระบือจังหวัดนครพนมภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริรับมอบโคเพศเมียจำนวน แปดสิบห้า ตัวให้เกษตรกรยืมเลี้ยงเพื่อการผลิตจำนวน สี่สิบสอง รายเป็นการยืมเลี้ยงเพื่อการผลิตปฏิบัติตามเงื่อนไขในระยะเวลา ห้า ปีจังหวัดนครพนมจัดนมัสการไหว้แปดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่มีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งพระธาตุประจำวันเกิดประมาณ ยี่สิบเอ็ด แห่งถือว่ามากที่สุดโดยมีพระธาตุพนมเป็นองค์ประถมซึ่งในเดือนมีนาคมตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนของทุกปีจะมีการจัดงานนมัสการไหว้พระธาตุและบุญเดือนสี่หรือบุญพเวทซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่สำหรับชาวอีสานรวมแปดพระธาตุด้วยกันเริ่มจากงานนมัสการพระธาตุโพนสวรรค์พระธาตุท่าอุเทนพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์พระธาตุศรีสงครามพระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพระธาตุมหาชัยอำเภอปลาปากพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพระธาตุเรนูพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์พระธาตุสามร่มโพสีอำเภอวังยางพระธาตุศรีคุณอำเภอนาแกพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารสำนักงานวัฒนธรรมนครพนมจัดกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์บูรณาการร่วมจัดกิจกรรมภายในงานนมัสการพระธาตุท่าอุเทนแสงศรัทธาท่าอุเทนธานีเชื่อมวิถีวัฒนธรรมสองฝั่งโขงและงานนมัสการพระธาตุเรนูโฮมวัฒนธรรมเมืองเวเรนูนครโดยการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ถ่ายทอดองค์ความรู้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างความภาคภูมิใจและตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เด็กเยาวชนประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมทั้งเสริมสร้างรายได้เพื่อจำหน่ายสินค้า และบริการให้แก่ประชาชนและชุมชน ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด ลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการ ติดตามนโยบายเร่งด่วนและนโยบายสำคัญของรัฐบาล เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า และการขับเคลื่อนนโยบายพักชำระดอกเบี้ย สาม ปี โครงการคุณสู้เราช่วย และตรวจเยี่ยมโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพผู้ติดยาเสพติด และมอบโอกาสทางสังคม บ้านพักใจ อำเภอเมืองนครพนม ณ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคม สาขาอำเภอเมืองนครพนม เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของทางค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้านพักใจ และให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติ ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง โดยยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลัก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนำคณะหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงคมนาคม ประชุมร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หารือการส่งเสริมเส้นทางบิน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว จังหวัดกลุ่มสนุก สนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม และจังหวัดใกล้เคียง พร้อมยกระดับเมืองน่าเที่ยว ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว เมืองน่าเที่ยวของรัฐบาล ร่วมผลักดันให้มีสายการบิน เปิดเส้นทางบินมาถึงท่าอากาศยานนครพนมเพิ่มนั้น เพื่อเป็นทางเลือกเพิ่มเที่ยวบินรองรับการเดินทางของประชาชน และนักท่องเที่ยว คาดว่าจะสามารถเพิ่มเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบินไทยไลออนแอร์ โดยสายการบินไทยไลออนแอร์มีความพร้อมที่จะเปิดเส้นทางบินในเส้นทางดอนเมืองนครพนมสัปดาห์ละ เจ็ด เที่ยวบินภายในเดือนมิถุนายนนี้ จังหวัดนครพนมบูรณาการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนอำเภอเรณูนครแบบครบวงจรในจุดเดียว จัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครพนมเป็นการนำบริการของภาครัฐทุกประเภทเข้ามาให้บริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพทั้งยังช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางไปติดต่อราชการกับส่วนราชการต่างๆของประชาชนขณะเดียวกันส่วนราชการก็จะได้รับทราบถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนเพื่อที่จะนำไปสู่การดำเนินการแก้ไขให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยบูรณาการร่วมกับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิพอสวจังหวัดนครพนมให้บริการประชาชนด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกด้านทันตกรรมการจัดบูธถ่ายทอดความรู้ของส่วนราชการต่างๆเพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาหาความรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตทางด้านการเกษตรประมงปศุสัตว์ที่ดินการบริหารจัดการน้ำการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการให้บริการซ่อมเครื่องมือทางการเกษตรการแจกพันธุ์ต้นไม้การรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนการขึ้นทะเบียนและการทำหมันสัตว์รวมถึงกิจกรรมตลาดนัดชุมชนการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดและนี่คือกิจกรรมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังครับ